สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับ ATube ช่องนี้ช่องเดิมนะ ขอบพระคุณทุกท่านที่สละเวลาเข้ามารับชมช่องรวมถึงท่านที่ช่วยดูโฆษณาให้ด้วย และท่านที่เขียนข้อมูลอัปเดตข้อมูลมาให้ข่าวสารนะคะ มาให้มากมายเลยเป็นพระคุณอย่างสูงเลยจริงๆค่ะสำหรับคลิปนี้คาดว่าหลายคนคงจะทราบแล้วเนาะเครื่องสำอาง Cathy Doll เนาะใช่ไหมเขากำลังจะเปิดตัวพรีเซนเตอร์คนใหม่ ยังไม่เฉลย แต่แค่ดูแค่เนี้ย ใครๆก็รู้อยู่แล้วอะคนหนึ่งหัวผมทอง คนหนึ่งหัวผมดำใช่ป่ะ คนหนึ่งขาวขาว คนหนึ่งก็ขาวเหมือนกันแต่จะขาวอีกแบบหนึ่งอะแต่อีกคนนึงจะขาวแบบมีแสงไฟขาวนีออน และคนหนึ่งก็สูงกว่าอีกคนหนึ่งนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย ใช่ไหมใช่ไหมก็ดูก็รู้แล้วอะเนี่ย Cathy Doll Club ทายกันได้ไหม เขาคือใครกันนะพรีเซนเตอร์คนใหม่ล่าสุดของแบรนด์ Cathy Doll แอบกระซิบว่าเป็นคู่จิ้นหญิงที่มาแรงแห่งปี เตรียมใจรับความฟินความน่ารักแบบเกินต้านไว้เลย รู้พร้อมกัน Coming Soon วันที่ 25 กันยายน 2024 และก็คือวันพุธนี้แล้วนะคะ Cathy Doll เนาะคนจีนยังรู้อะแล้วคนไทยจะเรือเหรอนะคะ คู่จิ้นแห่งปีค่ะ รอลุ้นเลย ก็นั่นแหละพรีเซนเตอร์คนใหม่ของแบรนด์เขาโอ้รออะไรคะ ตบมือสิคะ ใช่ไหมเนาะในที่สุด โอ้โห งานโฆษณาก็เข้าพรีเซนเตอร์นู่นนี่นั่น แล้วน้องเหมาะกับผลิตภัณฑ์พวกนี้มาก เดี๋ยวยังมีอีกหลายตัว เพราะว่าสินค้าผู้หญิงอะสินค้าเด็กผู้หญิงมีเยอะ แล้ว Cathy Doll ก็ไม่ได้แบบว่าจะราคาเกินเอื้อมอะไร เพราะว่าล่าสุดแฟนๆจีนเห็นบอกฉันจะกว้านให้หมด มันราคามันจับต้องได้โดยคนทั่วไปแบบซื้อได้เลยอะใช่ไหมใช่ไหมแล้วก็ละมุนตุ้นอย่างเงี้ย คือ Cathy Doll ภาพลักษณ์ image เขาก็ใช่น้องหลิงน้องออมเลยแหละ เดี๋ยวยังมีอีกหลายตัว เดี๋ยวเอาจริงๆ เสื้อชั้นในอะไรก็ต้องเข้า ผ้านามงนามัยอย่างเงี้ย ใช่ไหมแบรนด์เนมนั่นก็ส่วนหนึ่ง แบรนด์เนมมีย่างสรุป มียังเนาะเหมือนไปแค่ถ่ายแบบถ่ายนิตยสารเนอะแต่ว่าแบรนด์เนมเหมือนน้องเขาเป็นพรีเซนเตอร์จริงจังยังอ่ะเหมือนแบบแค่ใส่อ่ะแล้วก็แบบมาซื้อได้อะไรอย่างเงี้ยแล้วใช้โค้ดอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเป็นพรีเซนเตอร์เลยทางการยังไม่เห็นเนอะหรือว่าใครเห็นแล้วก็มาบอกข้อมูลข่าวสารได้นะแต่นี่เป็นนิมิตหมายที่ดีมากๆเดี๋ยวคงยังมีอีกหลายหลายตัวเลยขนมของกินนะคะได้หมดเลยอ่ะน้องแบบว่าครอบคลุมเกือบทุกแบบผลิตภัณฑ์อ่ะแล้วคนก็พร้อมจะใช้ตามด้วยสี่สองคนเนี้ยอย่าลืมนะอะไรที่เป็นแบรนด์คนไทยอ่ะน้องก็มาหยิบมาจับมาใส่อะไรก็ได้ถึงเขาไม่ได้จ้างก็ถือว่าช่วยโปรโมทให้แบรนด์สินค้าไทยด้วยก็ดี แต่น้องเขาก็คงต้องคิดหนักอะเนอะเพราะว่าเผื่อมีแบรนด์เสื้อผ้าอื่นจะมาเข้าน้องใช่ไหม อย่าไปซีเรียสนะน้องรับอะไรเราก็พร้อมสนับสนุนหมดแหละ ทีนี้ล่าสุดมาอัปเดตนะ ใครๆทุกคนหลายคนเลยเนอะอยากรู้ว่า สถานการณ์ที่ฟิลิปปินส์เป็นยังไงบ้างเพราะว่ามาเก๊ามันกินใจเหลือเกินมันสนุกมันครึกครื้นอ่ะ คือคนไทยคนจีนนิดนึงนะเหมือนกันอยู่อย่างคือชอบความครึกครื้นไปที่ไหนก็ต้องเฮฮาปาร์ตี้ปาจิงโกะอย่างคนจีนเขาชอบอะไรที่ใหญ่ๆอลังการเว่อร์วังๆแบบให้มันรู้ว่า มีคนจีนอยู่ตรงนี้นะสังเกตได้ไปเขาอพยพไปอยู่ประเทศไหนอ่ะประเทศนั้นต้องมีไชน่าทาวน์ เขาก็ตั้งมาเลยคือมันเป็นเอกลักษณ์ของเขาอ่ะเขาไปอยู่ที่ไหนเขาต้อง มีชื่อมีจุดยืนให้ทุกคนต้องจดต้องจำนะ ทำอะไรเป็นเอกลักษณ์ก็รู้เลยว่าเนี่ยของคนจีนใช่ไหมของคนไทยก็จะอีกแนวก็จะเฮฮาปาร์ตี้คล้ายๆกันโดยรากฐานแต่พอไปฟิลิปปินส์ครั้งนี้อย่างที่บอกนะ ที่นั่งยังเหลืออยู่เลยอ่ะ เมื่อประมาณสัปดาห์ก่อนเอก็ทำอัปเดตไปวันสองวันใช่ไหม จำได้ถ้าจะไม่ผิดวันหนึ่งเหลือพันกว่าไปปลายอีกวันหนึ่งขึ้นมา 2,000 ต้นๆวันแรกมั้งเหลือ 2,000 ต้นๆอีกวันหนึ่งเหลือ 1,900 ไปปลาย พอมาวันนี้เห็นแฟนๆในคลิปนะบอกเอ้ยยังไงยังไงตกลงฟิลิปปินส์มีอะไรคืบหน้ามั่ง มาดูล่าสุด เอ๊ะนับไปนับมาทำไมมันยัง 1,900 อ่ะมาดูกันหน่อยมาดูกันหน่อย อันนี้เป็นข้อมูลณวันที่ 23 กันยายน 2024 เวลา 6 โมงเย็น 6 โมงเกือบทุ่มหนึ่งอะค่ะ 6 โมง 45 นะคะเวลาของฟิลิปปินส์ ฟิลิปปินส์เร็วกว่าเรา1ชั่วโมงก็ตกประมาณ5โมงเกือบ6โมงเย็นประเทศไทยเนาะ ตอนนี้ยังเหลือที่นั่งตามนี้มาดูกันค่ะอันนี้ วงเล็บนะคะ ยังนับอย่างไม่เป็นทางการนี่ ที่นั่ง MVP มีอยู่26ที่นั่งนะคะ แล้วก็ MVP อีกแบบหนึ่งวงเล็บ New 138ที่นั่ง VIP 356ที่นั่ง Patron 360ที่นั่ง Lower Box A 925ที่นั่งและ Lower Box B 139ที่นั่ง ตกลงยังไงยังไงอ่ะยังไงเท่าเดิมมากขึ้นน้อยลงยังไงอ่ะมาบวกกันสดๆตรงนี้เลยนี่เดี๋ยวขอเปิดเครื่องคิดเลขแป๊บหนึ่งนะคะอันนี้สดเลยนะอ่ะ ไหน MVP 26ที่นั่ง MVP แบบใหม่138ที่นั่ง VIP 356 Patron 360 Lower Box A 925 และ Lower Box B 139 สิริรวมแล้ว 1,944 ที่นั่ง ก็คือ 1,900 กว่าที่นั่ง แสดงว่ามันหายไปจากเมื่อสัปดาห์ก่อนอีกประมาณหลักสิบที่นั่ง เพราะเอจำได้คุณหรือใครจำได้ฮะยังเกิดคลิปล่าสุดที่เอทำไปมันเหลือประมาณ 1,980 หรือ 90 ที่นั่งเนี่ยก็หายไปหลักสิบเองอะ จากวันนั้นนะ ประมาณ1สัปดาห์ผ่านไป เกือบสัปดาห์ผ่านไป นะ ก็ ลุ้นเหนื่อยไหม จัดวันไหน งานจัดแฟนมีตฟิลิปปินส์วันที่ 6 ตุลาคมนะคะ 2024 นับจากวันนี้ก็เหลืออีกประมาณ 2 สัปดาห์ 2 สัปดาห์จะขายหมดไหม หลายคนตั้งคำถามคนฟิลิปปินส์เองก็ถาม คำถามคือตอนนี้มันมีทั้งหมดกี่ที่นั่ง ก็คือ hall เนี้ย คุณเปิดงานแฟนมีตหลิงออมที่ฟิลิปปินส์เนี่ยคุณเปิดอยู่กี่ที่นั่ง แล้วก็ทั้งหมดเนี่ยมันรวม ที่ขายไปแล้วด้วยไหมนะคะ คือมีคนบอกว่างานแฟนมีตหลิงออมฟิลิปปินส์เปิดอยู่ 5,000 ที่นั่ง นะคะ hall ใหญ่จริง จัดดูบาสเกตบอลได้ จัดดูกีฬาอะไรพวกนี้ได้เป็นหมื่นหมื่นที่นั่ง แต่ว่างานแฟนมีตก็จะหดลงมาหน่อยเหลือประมาณหลักพันที่นั่ง แต่ข่าวบอกมากันว่าเขาว่ากันว่า 5,000 ที่นั่งนะคะ ทั้งหมด นะ 5,000 ที่นั่ง ตอนนี้สถานการณ์ล่าสุดเหลืออยู่ 1,900 กว่าที่นั่งอตีเป็นเลขกลมๆ 2,000 ก็ได้ ก็ขายไปประมาณ 3,000 ที่นั่งก็เกินครึ่งมานะคะ คืองานนี้นะเอาจริงๆเยอะไหม 1,900 ที่นั่งเหลือไม่เยอะหรอก แต่ว่า แฟนหลักอะ fan base ที่อยู่เมืองจีนอะไรอย่างเงี้ย หรือว่าเมืองไทยก็ตามอะ ไม่บินไปฟิลิปปินส์ไง ช่วงแรกที่เขาฮือฮากันอะจริงๆคุณน่าจะจัดการให้มันเรียบร้อย แบบว่าระบบการซื้อการขายแฟนอินเตอร์ สิงคโปร์ก็จะซื้อนะเอาจริง แต่มันซื้อไม่ได้มันติดปัญหาพอติดปัญหามันยุ่งยากเข้าก็ตัดปัญหาไม่ซื้อเลยเดี๋ยวรอแฟนมีตที่อื่นดีกว่า ใช่ไหม แล้วยิ่งพอคนจีนพอมันเว้นระยะ คือยังไม่ได้จ่ายตังค์คือ อันนี้มันเหมือนการขายของอะถ้าตอนที่คุณเปิดตัวสินค้าใหม่ๆอะ เรารู้ว่าทุกครั้งสินค้าตัวนี้เอาลงแผงทีไรก็หมดหมดแบบชั่วพริบตา เพราะฉะนั้นครั้งเนี้ย ตอนที่เปิดขายอะวันแรกอะคุณต้องทำระบบให้เรียบร้อยต้องเซตให้ระบบเรียบร้อยเลย แล้วแฟนอินเตอร์คุณอย่าไปสกัดกั้น เอเหมือนเห็นบางโพสต์บอกว่า คือเขากันที่ไว้ให้คนฟิลิปปินส์ที่อยู่ในฟิลิปปินส์ได้ซื้อก่อน แล้วเดี๋ยวสักพักหนึ่งค่อยปล่อยให้ inter fan ได้ซื้อ คือมันคนละลิงก์กันลิงก์ของฟิลิปปินส์ก็อันนึง แล้วก็ลิงก์ของ inter fan ก็อีกอันนึง แล้วลิงก์ inter fan เปิดช้ากว่าของฟิลิปปินส์อ่ะเป็นวันเหมือนกันนะ ถ้าเอข้อมูลคลาดเคลื่อนยังไงใครรู้ก็มา อธิบายได้นะ แต่เท่าที่เออ่านมาจากคอมเมนต์ของฟิลิปปินส์อีกที แล้วก็ inter fan ทั้งหลายที่เขาบ่นกันก็คือโหยกว่าจะมาเปิดลิงก์ inter fan เนอะ แล้วตอนแรกเปิดก็ร่มด้วย มันก็เลยแบบเฮ้ยซื้อหลายครั้งเข้ามันไม่ผ่านสักทีก็เลย มันเหมือนมันได้สติอะ พอคนกำลังจะซื้อของที่อยากได้มากๆใช่แพงเท่าไหร่ก็ซื้อเพราะว่าคนมันแย่งกันซื้อ แล้วพอสักพักหนึ่งมันซื้อไม่ได้มันติดปัญหานู่นนี่นั่นแล้วเหมือนสติมันกลับมาเลยค่ะ ไม่ซื้อก็ได้ ไม่ซื้อดีกว่า เดี๋ยวรอก่อน อะไรอย่างเงี้ยมันคือหลักการค้าการขายง่าย ๆเลย หลักจิตวิทยา แล้วยิ่งพอมันออกข่าวอย่างนี้นะว่าแบบที่นั่งยังเหลือยังเหลือ แล้วเขาก็ขายอยู่ทุกวัน คุณรู้ป่ะ แฟน ที่โพสต์ขายงานฟิลิปปินส์เนี่ยโพสต์ที่นั่งว่ามันยังมีอยู่เท่าไหร่เท่าไหร่เนี่ยเขาโพสต์กันแบบวันหนึ่งโพสต์กันหลายโพสต์ประมาณชั่วโมงหนึ่ง2 ชั่วโมง ประมาณชั่วโมง2 ชั่วโมงโพสต์ทีหนึ่งอะว่ายังเหลือที่นั่งเท่าไหร่อ่ะ มันก็ยิ่งตอกย้ำว่าที่นั่งคุณขายไม่หมดอ่ะ พอขายไม่หมดคราวนี้คนก็จะได้สติว่า เอ้ย ขายไม่หมด ไม่ซื้อดีกว่า มันเป็นจิตวิทยาหมู่อ่ะ พอเฮโลกันซื้อก็ซื้อ ซื้อไม่ทันก็อยากจะได้ แล้วพอคราวนี้มันเหลือแล้ว คราวนี้ของเหลือแล้วก็ไม่สนใจแล้ว มันเป็นจิตวิทยานะ ใครทำการค้าการขายก็นิดนึงก็ต้องรู้จุดนี้คิดว่าหลายคนรู้แหละใช่ไหมใช่ไหมตัวเราเองก็เหมือนกันอะเวลาไปช้อปปิ้งอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคนแย่งกันซื้อเราก็อยากได้ทั้งที่ สติมันเหมือนมันบินไปชั่วขณะ เดี๋ยวพอไม่ได้นะ เนี่ย ผ่านไปสักอาทิตย์หนึ่งก็ได้ ความรู้สึกที่อยากได้มันจะค่อยๆลดน้อยลงใช่ไหมใช่ไหมเป็นกันมาเป็นกันมา เขาเลยบอกว่าจะซื้อของอะไรก็ตามอ่ะ ถ้าเราอยากได้มากๆ แต่รู้สึกมันไม่จำเป็นอ่ะ ให้เราทิ้งไว้สักเดือนหนึ่งดูซิเดือนหนึ่งผ่านไปเรายังอยากได้อยู่หรือเปล่าให้ถามใจเราเอง แล้วสุดท้ายนะมันก็จะได้ส่วนมากนะ เปอร์เซ็นต์นะไม่อยากได้แล้ว ความอยากได้มันหายไป เนี่ยแหละ เนี่ยแหละเล่นกับอารมณ์คน คราวนี้ฟิลิปปินส์ถามว่าจะขายหมดไหม เอไปดูคอมเมนต์จีนที่เอบอกไปแล้วไงคนจีนเขาไม่พูดกันแล้วอะเรื่องตั๋วฟิลิปปินส์อะไม่รู้นะว่าเดี๋ยวใกล้ๆมันจะบูมขึ้นมาหรือเปล่า แต่ณตอนนี้ซึ่งมันก็ใกล้มากแล้วนะ เพราะว่าถ้าเขาจะซื้อเขาต้องซื้อแล้ว เพราะว่าเขาต้องจองตั๋วเครื่องบินจองโรงแรมอะแต่นี่เขาเงียบกันมากเลยอะ โอ้ ก็ส่วนหนึ่งที่เอบอกไง ข้อพิพาทเขาก็ไม่เอาแล้ว โอ้ คนเราต้องเรียนรู้จากเขานะเขารักประเทศชาติกันมากนะ ถ้าลองให้ประเทศชาติเขามีปัญหาข้อพิพาทกับประเทศไหนเขาก็ไม่เอานะ ไม่เอาก็ไม่เอาถึงจะอยาก จะชอบน้องหลิงน้องออมแค่ไหนแต่ว่าประเทศชาติต้องมาก่อน อันนี้ต้องยอม อันนี้ต้องยอมให้เขานะ แต่ถ้าเป็นประเทศอื่นอะไรอย่างเงี้ย ที่ไม่มีข้อพิพาทกันถึงไหนถึงกันค่ะ คนจีนรู้กันอยู่ เปน้องหลิงน้องออมเยอะขนาดนั้นก็อีกแค่ค่าตั๋วค่าบัตร แฟนมีตที่ฟิลิปปินส์โอ๊ยไม่อยู่ในสายตาเขาหรอกค่ะ ถ้าเขาจะเอาเขาจะเฮโลกันไปก็พรึบหนึ่งก็หมดอ่ะ แต่เนี่ยเขาไม่เอาไง นะแต่ก็คงมีบางส่วนซื้อไปอะค่ะแต่ ส่วนใหญ่อะไม่งั้นมันหมดไปแล้วนะเห็น 1,900 2,000 ยังไงก็อยู่อย่างนั้นมีคนฟิลิปปินส์คนหนึ่งมาถามบอกเอ๊ะทำไมเมื่อวานน่ะบอกว่าเหลือ 1,500 แล้ววันนี้มันขึ้นมาอีกเป็น 1,900 อ่ะ เธอก็เขาบอกกันว่าไอ้พวกที่กดเข้าตะกร้ามันไม่จ่ายตังค์ว่ะในที่สุดมันก็เลยโดนตัดออกแล้วก็ยอดที่นั่งที่เหลือก็เลยเพิ่มขึ้น คือโอ้โหอย่างนี้ยิ่งไปกันใหญ่เลยเนอะยอดแบบ เยอะนะแสดงว่ากดเข้าตะกร้าแล้วไม่จ่ายก็หลายร้อยเลยสิ 300-400 เลยอะ แสดงว่าระบบของฟิลิปปินส์นี่ยัง นะต้องนิดนึงอะค่ะไม่รู้ว่าแต่ คู่จิ้นไทยหลายคนไปเปิดคอนเสิร์ตที่ฟิลิปปินส์นี่อย่างคู่ฝ้ายก็ไปมาแล้วใช่ไหมฝ้ายคุณฝ้ายกับคุณโยโกะ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าเขามีปัญหานี้ไหมหรือว่าเขาไม่ได้จัดฮอลล์ใหญ่ขนาดนี้ โอ้เสียดายเมืองไทยตอนนั้นน่ะน่าจะจัดให้มันใหญ่เนาะเพราะว่า แฟนจริงเขาเตรียมพร้อมมากเลยอ่ะแล้วหลายคนก็ซื้อกันไม่ทันใช่ไหม แล้วแบบของคนของขวัญอะไรอย่างเงี้ยถ้าจัดที่ไทยมันจะยิ่งเยอะกว่านี้ ก็อานะก็รอดูละกันว่า จะยังไงต่อไปแต่คิดว่าโซนยุโรปหรอ มีความเป็นไปได้ว่าจะไปไหมมี น่าจะไปแต่ไม่รู้ว่าจะก่อนหรือหลังเพียงเธอออกอากาศ คือสงสัยนะให้เอเดานะทางช่องก็รอดูอยู่ว่า ประเทศพวกนั้นนะมีใครจะรับหน้ามาเป็น host หรือเปล่า มีคนก็ถามหาอยู่เหมือนกันแต่ว่างานพวกยุโรปหรืออเมริกาใต้พวกนี้ต้องเป็นมืออาชีพจริงจังแล้วไง เพราะว่ามันบินไกลบินไปทีคุณต้องแปลนหลายเมืองเลยอ่ะมันจะได้คุ้มค่าตั๋วใช่ป่ะเหมือนอย่างตอนนั้นคู่อิงฟ้าชาลอตเขาไปเลย LA ชิคาโกมังฟลอริดาอะไรพวกนี้มันต้องจัดเลยซานฟรานหรืออะไรเนี่ยต้องจัดทีเดียวแล้วเป็นกลุ่มแล้วก็ไปเลยเหมือนของคุณฝ้ายกับคุณโยโกะใช่ไหมที่มีคลิปหนึ่งเอทำไปคือ on tour เกือบทั้งเดือนนะคะ on tour อยู่แถวละแวกนั้นน่ะ สงสัยงานช้างอ่ะเดี๋ยวต้องรอดูก่อนเพราะว่าน้องหลิงน้องออมจะหายไปเลยนะเป็นเดือน ใช่ไหม แต่ว่าถ้ามีคนจ้างคุณดิวก็พาไปอยู่แล้วแหละ ต้องแผนอันนั้นอาจจะเป็นแผนระยะยาวนิดนึงแต่ถ้าเนี่ยมาย้อนดูนะ ตั้งแต่น้องเขาจัดแฟนมิตมานับดูเอตกหล่นตรงไหนใครบอกได้นะมาเริ่มกันเลยที่ตั้งแต่ซีรีส์ยังไม่ on ใช่ไหมคะใจซ่อนรัก จัดไปครั้งแรกวันที่23มิถุนายนโซเอา คือทุกแฟนมิตของน้องที่ผ่านมาโซเอาหมด ครั้งแรกวันที่23มิถุนายนนะคะจำถ้าเอจะไม่ผิดรู้สึก 2,000 กว่าที่นั่งป่ะใครมีข้อมูลตรงนี้ยังพอจำได้มาบอกกันได้นะ ถัดมาครั้งที่2ไปโผล่ฮ่องกงค่ะหลังใจซ่อนรักจบแล้วเนอะ วันที่17สิงหาคม17สิงหาคมไปฮ่องกงก็โซเอาค่ะแน่นอนนะคะ บ้านพี่เสือเขา เสือไหนเอรู้กันอยู่เสือหลิงนั่นเองนะคะ ถัดมา เดี๋ยวนะ เดือนเดียวกันใช่ไหม วันที่ 8 อ๋อ คนละเดือน อันนี้มากันยายนแล้ว วันที่ 8 กันยายนจัดที่กรุงเทพแฟร์มีตจะถือว่าเป็นครั้งที่ 2 ในกรุงเทพก็ได้เนอะ ก็โซเอาค่ะ แน่นอนค่ะ ถิ่นฐานบ้านเกิดของทั้งคู่นั่นเอง ที่ตัดสายสะดือของทั้งคู่ต้องหมดอยู่แล้ว ไม่หมดเสียหน้าแย่เลย นะคะ ถัดมา มาเก๊าที่เพิ่งจบไปเนาะ มาเก๊าที่เพิ่งจบไป วันที่เท่าไหร่ 18 ใช่ไหม ไม่ใช่วันที่ 21 กันยายน ก็โซเอาเหมือนกัน นั่น แต่มาฟิลิปปินส์นี่สิ จะได้ประทับตาโซเอาหรือเปล่า วันที่ 6 ตุลาคม เอาใจช่วยน้องๆนะ ถ้าสงสัย ถ้าฟิลิปปินส์ขอมาคงขั้นสุดอ่ะ คงต้องให้น้องหลิงออกมาพูดภาษาจีนชักชวนแม่จีนให้ไปซื้ออ่ะ แต่แม่จีนเขาบอกมาแล้วนี่ค่ะ บางคอมเมนต์เขาบอกเธอจะไปฟิลิปปินส์เธอเอาชีวิตของเธอไว้ก่อนนะ ชีวิตเธอสำคัญกว่า ถ้าเธอยังมีชีวิตเธอยังเชียร์น้องหลิงน้องออมได้ทุกที่ยกเว้นฟิลิปปินส์ <laughs> ประมาณว่ารักษาชีวิตไว้ก่อนนะเธอ จะไปฟิลิปปินส์น่ะเธอคิดดีหรือยัง มันไม่ปลอดภัยสำหรับคนจีนนะ เนอะ มันเขารักชาติแรงจริงๆนะ แล้วเขาก็ห่วงความปลอดภัย คือคนจีนจะกลัวเรื่องความปลอดภัยมากๆ ตอนนั้นที่มันมีหนังจีนเรื่องนึงอ่ะ เอจำชื่อเรื่องไม่ได้ แล้วมันทำเหมือนกับว่ามันเป็นเนื้อหาที่ดังมากในจีนเลยนะ ใครจำได้บอกหน่อยที่เขามามีฉายถึงภาพลักษณ์เมืองไทยว่า ถ้ามาเมืองไทยอ่ะ อาจถูกขโมยไตไปขายได้นะ เขากลัวกัน เขาเชื่ออย่างนั้นจริงๆว่าเป็นนะ ซึ่งมันอาจจะเป็นจริงหรือเปล่าเราไม่รู้เนอะ แต่เราอยู่เมืองไทยเราก็ แต่เอาจริงพวกด้านมืดมันก็มีเยอะเพียงแต่เรารู้หรือไม่รู้อะแต่พอไปออกอย่างนั้นแหละคนจีนเชื่อเป็นตุเป็นตา ตอนนั้นยอดนักท่องเที่ยวมาไทยลดลงเลยทันทีเขาบอกเธออย่ามาเมืองไทยนะมันน่ากลัว เขาจะเอาไตเราไปขาย หลายคนที่ทำมาค้าขายอยู่กับคนไทยแล้วบินมาเรื่อยอะจนกระทั่งซื้อบ้านที่เมืองไทยด้วยเขาบอกเธอมันไม่ได้น่ากลัวอย่างนั้น หนังมันเวอร์ แต่ก็อย่างที่เอบอกนะ อะไรที่เราไม่เห็นไม่ใช่หมายความว่ามันไม่มีจริง มันอาจจะมีก็ได้ทางด้าน dark side แต่จะว่าแบบโอ้ขโมยไตกันเกลอมันก็คงไม่ใช่ แต่อาจจะมีไหมเราไม่รู้ไงอาจจะมีก็ได้ หรือเปล่า แต่ตอนนั้นนะคนจีนเขาเชื่อกันเป็นตุเป็นตะ เนี่ยแหละ เนี่ยแหละ เนี่ยแหละนะคะ เพราะฉะนั้นทำยังไงได้ ก็ความหวังเดียวอะค่ะ วิธีเดียวที่เอเห็นเป็นรูปธรรมที่สุดก็คือ ถ้าฟิลิปปินส์ขอมาพี่หลิงก็คงจะช่วยด้วยการออกมาพูดภาษาจีน ชักชวนให้คนจีนมาซื้อหน่อยอะไรอย่างเงี้ย แต่ก็ไม่รู้นะ ไม่รู้นะ ก็เดี๋ยวรอดูละกันว่า ฟิลิปปินส์จะเดินเกมยังไงต่อไป ยังไงก็เอาใจช่วยน้องๆนะคะ แล้วก็เดี๋ยววันพุธนี้เรามารอลุ้นกันว่างานพรีเซนเตอร์เคที่ดอของน้องจะออกมาน่ารักกรุบกริบขนาดไหน ใครมีคอมเมนต์ความเห็นว่ายังไงมาร่วมคอมเมนต์กันได้เลยที่ใต้ล่างคลิปวิดีโอนี้นะสำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณที่รับชมค่ะ